อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง วิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครู Al fateehah นะคะ คุณครู Al fateehah มาอัพมากๆวันนี้ที่ไม่สามารถที่จะซูมกับนักเรียนได้นะคะ คอมพิวเตอร์ของคุณครู Al fateehah ยังอยู่ที่ ร้าน เพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยแล้วคุณครูเองก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปซูมที่โรงเรียนนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตงดคลาสซูมวันนี้ก่อน แต่บทเรียนวันนี้นะคะ บทเรียนวันนี้ยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องวัสดุและการนำใช้ประโยชน์นะคะ นักเรียนคะ มีใบงานที่คุณครูให้ทำให้เกี่ยวกับสำรวจวัตถุที่ทำมาจากวัสดุ วันนี้นักเรียนทำใบงานนั้นต่อได้เลยนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จ ให้นักเรียนเนี่ยสำรวจในบ้านของนักเรียนว่ามีวัตถุไหนบ้างที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นยาง และให้หนูได้สังเกตว่ายางนั้นคุณคุณสมบัติของมันเป็นยังไง หลังจากที่นักเรียนสำรวจเสร็จแล้วนั้น ให้นักเรียนเอา ที่อุปกรณ์ที่คุณครูแจกให้ที่มีอยู่ในถุง ที่มีลูกโป่ง มียาง แล้วก็มีเชือก นักเรียนคะ นักเรียนฟังคุณครูให้ดีๆ คุณครูจะให้หนูทำของเล่น คือโยโย่อย่างง่าย โดยโยโย่นั้น นักเรียนคะ นักเรียนเอาลูกโป่งใส่น้ำพอประมาณ ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไป ใส่พอประมาณ เสร็จแล้วนั้นให้นักเรียนเลือกวัสดุสองอย่างระหว่าง ยางกับเชือก นักเรียนคิดว่า ยางหรือเชือกที่สามารถทำให้นักเรียนเล่นเป็นโยโย่กับลูกโป่งได้ ให้นักเรียนเลือก อ่า พอเลือกเสร็จแล้วนั้นให้หนูอธิบายทำไมหนูถึงเลือกยาง แล้วถ้าสมมติหนูเลือกเชือกทำไมหนูถึงเลือกเชือก แล้วก็ส่งวิดีโอมาให้คุณครูพร้อมของเล่นของหนูนะคะ ส่วนใบงานที่เป็น วิธีการทำอ่าหนูก็ทำเลยค่ะมาวีว่ามีวัสดุอะไรบ้าง วิธีการทำของหนูเป็นยังไง ส่วนบทเรียนสตรีมข้างล่างที่มี S T E A M นั้น เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันในซูมคาบต่อไปนะคะ อันนั้นยังไม่ต้องทำอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูขออธิบายอีกรอบหนึ่งในคาบของซูมนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ทำของเล่นเสร็จแล้วกับใบงานสำรวจวัสดุเสร็จแล้วเนี่ย ให้หนูถ่ายรูปส่ง แล้วก็คลิปวิดีโอของเล่นของหนูส่งมาทางในไลน์ถ้าไม่ไม่สะดวกส่งในไลน์ห้องให้หนูส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจากกันแค่นี้เจอกันอีกทีในซูมคาบต่อไปนะคะ